ข้าแต่ท่านผู้เจริญในพระสัทธรรมทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องโลกธรรม คือ สอนให้รู้ว่า ได้ลาภก็มีเสื่อมลาภ ได้ยศก็มีเสื่อมยศ ได้สรรเสริญก็มีถูกนินทา ได้สุขก็มีประสบทุกข์ ผู้ใดได้ก็ต้องยอมรับว่า วันใดวันหนึ่งต้องเสีย ผู้ใดเสีย วันใดวันหนึ่งก็ต้องได้ ดุจดังลมหายใจเข้าออก ผู้ใดคิดได้เช่นนี้ จิตจะคงที่ ไม่มีความสุขจนฟุ้ง ทุกข์จนฟุบ เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงประสบสิ่งเหล่านี้มาแล้ว เพราะทรงทำได้ จึงสุขด้วยพระองค์และเป็นแบบอย่างในอดีตกาล สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีเรียกว่าพระโพธิสัตว์ เสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้ากรุงพาราณสี ครั้งนั้นทรงไล่อำมาตย์ผู้หนึ่งออกจากหน้าที่เพราะทุจริต อำมาตย์ผู้นี้ผูกพยาบาท จึงได้เข้าไปเป็นปุโรหิตาจารย์ของพระเจ้าโกศล แคว้นโกศลเขาได้ยุยงให้พระเจ้าโกศลชิงแคว้นกาสี โดยบอกความลับของเมืองทุกประการ การสงครามครั้งนั้น พระเจ้าพาราณสีทรงพ่ายแพ้และถูกจับได้ ทรงสิ้นอิสรภาพ เป็นที่สะใจของอดีตอำมาตย์ผู้ทรยศ เมื่อพระเจ้าโกศลยึดเมืองได้แล้วจึงจับพระเจ้ากรุงพาราณสีไปขังไว้ในเรือนจำหลวง เมื่อต้องถูกยึดเมืองถอดออกจากตำแหน่ง พระเจ้ากรุงพาราณสีมิได้ทรงเศร้าโศกแต่อย่างใด ทรงมีพระพักตร์ผ่องใส เจริญเมตตาแล้วทรงบำเพ็ญสมาธิด้วยเมตตาสมาธิ จนเกิดองค์ฌานแล้วเกิดสมาบัติ ลอยขึ้นบนอากาศ มีรัศมีอันผุดผ่องดุจพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ พระเจ้าโกศลเสด็จมายังเรือนจำหลวง เห็นพระเจ้ากรุงพาราณสีลอยอยู่บนอากาศก็ตกพระทัย พร้อมทั้งอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงตรัสถามไปว่า พระองค์ผู้เสียบ้านเสียเมือง เสียม้า พรากจากบุตรภรรยา ปราศจากราชูปโภค ขณะที่ผู้อื่น ถ้าเป็นดังนี้เขาย่อมเศร้าโศกเพราะความพลัดพราก แต่เหตุไฉนพระองค์จึงผุดผ่องใสไร้วี่แววของความโศก จงตอบด้วยเถิด พระเจ้ากรุงพาราณสีตรัสตอบว่า เมื่อครอบครองโภคสมบัติ ต้องทำใจเป็นสองประการก่อน คือ บางคราว โภคสมบัตินั้นก็เสื่อมสลายไปก่อนเราผู้ครอบครอง บางคราว เราผู้ครอบครองก็ตายพรากจากโภคสมบัตินั้นไป ไม่มีอะไรมั่นคงทรงที่ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ได้แล้วไม่เสื่อมก่อนผู้เสวย ผู้เสวยก็อาจเสื่อมหายตายไปก่อน ดังนี้ เราจึงไม่ควรเศร้าโศก แล้วตรัสสอนพระเจ้าโกศลผู้ยังเยาว์กว่าพระองค์ว่า ผู้ที่มีครอบครัว อย่าทำตัวให้หย่อนยาน ขวนขวายหลายกิจการ หากเกียจคร้านเป็นราคี นักบวชพึงกวดขัน ระมัดมั่นทำวิถี สังวรสอนอินทรีย์ จะไม่มีราคีคาว บัณฑิตติดครึ่งโกรธ จะเป็นโทษลืออื้อฉาว ด่าทอล่อเปล่าเปล่า คนก่นกล่าวว่าเป็นพาล ผู้นำพึงตระหนัก ดำรงหลักบริหาร คิดจะกระทำการ โปรดพิจารณาจึงดี เมื่อจะกระทำกิจ จงพินิจให้ถ้วนถี่ ประชาชนและมนตรี จะได้มีใจศรัทธา เกียรติคุณเกริกปรากฏ เกียรติยศทั่วทิสา ยุติธรรมค้ำบุญญา เป็นราชาค้ำฟ้าเอ่ย พระเจ้าโกศลได้ฟังโอวาทอนุศาสน์สอนแล้ว ได้ทูลขอถวายพระราชสมบัติคืนแด่พระเจ้ากรุงพาราณสี ส่วนอำมาตย์ผู้ฉ้อฉลและยุยง ก็ได้รับโทษอันสาสมกับความผิด ขอจงอย่าหลงยศศักดิ์ จงตระหนักว่าเป็นเพียงของนอกกาย จะได้ไม่ยึดมั่นและสั่นคลอนตามอารมณ์